เต่าแบบ ไม่รู้ว่าพี่แบบดูหวยกันยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะมันมาให้หวยผมหรือว่าอะไรนะแต่คือผมจนสักยี่สิบปีมันจะตัวเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะพี่นะ ก็ อุ้ยฝนมาแล้วนะพี่ ฝนมาแล้ว เรารีบกันดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนัทเอลทีนะก็กลับมาเจอเหมือนเดิมนะพี่นะ ก็เนื่องจากเนี่ย ผมเนี่ยวันนี้วันนี้ใช่ไหมผมเนี่ยก็กำลังจะไป รับเจ้าเต่ามาเจ้าเต่าหกนะผมเรียกว่าเจ้าเต่าหกขา นะพี่นะ รับมาเลี้ยงนะซึ่งไอ้เต่านะผมคาดว่าน่าจะเป็นของเจ้ามืดนะมันทิ้งไว้ผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมดูแล้วมัน น่าจะใช่แหละก็เลยว่าจะไป จับ ไปเอาเจ้าเต่านั้นมาเลี้ยงที่บ้านนะพี่นะไม่รู้ว่า ผิดกฎหมายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เป็นสัตว์คุ้มครองหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นสัตว์ ถ้าเป็นสัตว์คุ้มครองก็เตือนผมด้วยแล้วกันนะเพื่อผมจะได้กลับมาปล่อยเหมือนเดิมนะแต่ตอนนี้คือ ว่าจะขึ้นไปดูก่อนนะว่า ถ้ามันยังอยู่ตรงที่เดิมไหมถ้าแบบยังอยู่เนี่ยผมก็จะจับมาเลี้ยงเพื่อจะแบบเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยน้ำมัน แต่ตอนนี้มันมีน้ำอยู่แล้วแหละเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกอะเมื่อวานฝนตกผมจะมาแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ก็ ฝนมันก็ตกนะแต่ตกทั้งวันเลยแต่มันตกไม่แรงมากผมเลยไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่ตอนนี้คือฝนมันนิ่งแล้วผมก็เลยว่าเริ่ม เลยมามาตอนนี้เลยดีกว่านะพี่นะ ส่วน ขึ้นไปเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะค่อยว่ากันอีกทีนะพี่นะก็ เราจะเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะก็ก่อนชมคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็คนละหนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันไหมพี่ก็เริ่มเดินทางกันเลยพี่ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการเดินทางอยู่นะ ฟ้าก็เริ่มมืดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเลย ก็ต้องเร่งมือกันหน่อย ก็ ไปถึงเนี่ยถ้ายังอยู่เนี่ยก็จะกล่าวว่าจะจับมาเลยนะ ก็ไปเลี้ยง ก็อย่าลืมบอกผมด้วยแล้วกันนะว่ามันเป็นสัตว์คุ้มครองหรือเปล่า ถ้าเป็นสัตว์คุ้มครองก็ผมก็จะปล่อยไปนะ ตอนนี้คือผมเร่งขามากผมเร่งฝีเท้ามากเลยเพราะว่า ฟ้ามันอะดูเริ่มมืดมาอีกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมก็เริ่มเดินทางกันอีกทีเอ้ยไปกันต่อเลยดีกว่าไปเราขึ้นมาเรามาถึง ข้างล่างถ้ำแล้วนะนิดเดียวเดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วแหละ เมื่อกี้ผมรีบวิ่งด้วยแหละผมแบบ ทำเวลาหน่อยนะพี่นะเพราะว่าดูข้างหลังผมมันมองอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่พี่นะ ก็เลยแบบนั้นหน่อย แต่ใกล้ถึงแล้วแหละพี่ ก็รอดูกันได้เลยว่าเราจะเจอเจ้าเต่า หกหรือเปล่า ผมเรียกมันว่าเจ้าหกเลยนะ ขอเรียกไอ้เจ้าเต่าตัวนั้นว่าเจ้าหกเลยแล้วกัน น้อยๆผมมักจะเรียกชื่อ สิ่งแรกไว้ก่อนตลอดนะผม โอเค เสียงอะไรวะ โอเคไปกันต่อพี่ วันนี้ผมรีบจัดเลยผมลืมเอาเสื้อแขนยาวมาด้วยประเด็นนะ ไปเดี๋ยวเราแพนกล้องไปข้างล่างต่อดีกว่าไป โอเคพี่ขึ้นมาแล้วพี่ ดูท้องฟ้ามืดๆก็เริ่มมืดมาแล้วเหมือนกัน โอเคเราก็ ไปกันเลยดีกว่า ทางเขายากเหมือนกัน ไป เราต้องไปดูตรงที่ตรงนี้ก่อนนะ ที่ประจำของที่เราเจอมันที่แรกอะพี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อยู่อีกเปล่าไม่รู้นะ อยู่อีกเปล่า ข้างในหรือเปล่า ข้างในก็เฮ้ยไม่มีดู เฮ้ย ไปไหนวะ ออกไปหาอาหารหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันออกไปหาอาหารหรือเปล่า ลองดูแถวๆช่องหินนี่ก่อน ไม่มี ต้องหาดูแถวช่องหินนะพี่นะ ช่องพวกนี้คือมันสามารถหลบฝนได้นะมันก็อาจจะมาอยู่ได้นะพี่นะ เพราะว่าช่องพวกนี้เนี่ยคือแบบ ฝนไม่โดนง่ายๆแน่นอน แบบ มันหายไปไหนวะ ขึ้นมา เอาจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย ก็พยายามหาอยู่นะพี่นะ ช่องนี้หรือเปล่า หรือว่ามันไปอยู่ใต้ถ้ำข้างล่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่นะ ลงไปได้หรือเปล่า ข้างล่างนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมเช็คทุกซอกเลยอะพี่ แต่ถ้าแบบ ถ้าแบบมันหนีไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะพี่แต่ถ้ามันไม่หนีก็เอาไปเลี้ยงดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงข้างใต้นี้หรือเปล่านะ ลองไปดูสักหน่อยดีกว่า มันมีถ้ำข้างล่างนู่นด้วย ข้างในนู้นนะสามารถเข้าไปได้นะพี่นะ ข้างในนู่นนะ อะไรไม่รู้นะพี่ จ้องผมอยู่เฮ้ยไม่ใช่ มันเป็นก้อนอะไรวะ ไอพี่ไอ้ก้อนมันก้อนอะไรผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ข้างในเนี่ยมันเป็นโพรงแบบ กว้างเลยนะพี่นะ ไอ้เต่าตัวนั้นนะเข้าไปได้พอดีแหละ เมื่อกี้สีขาวๆพี่พี่เห็นไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง พอผม เลือกที่จะมาจับคือหามันไม่เจอนะ อุ้ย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  ก็ผมได้อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะเขาบอกว่าตอนที่ส่งเข้าไปใน ที่ผมไปเก็บ ไอ้เจ้าเต่านะเหมือนว่า มันจะมีอะไรไม่รู้นะมองออกมาแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร มันจะมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งอะพี่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ผมว่าสงสัยคงไม่เจอง่ายๆนะพี่นะ คงไม่เจอง่ายๆผมว่า เราคงต้อง เดินทางกลับกันหรือเปล่า สงสัยจะแห้ว อุ้ยผมว่านะ อ้าวพี่พี่ ผมผมเจอแล้วครับผมเจอแล้ว ดูดิ อยู่นี่นะ ผมก็ว่าทำไม เหมือนรู้สึกว่าไอ้หินก้อนนี้มันแบบ เตือนผมตลอดนะผมเหยียบนะผมล้มตลอดเลยผมจะพลิกคว่ำล้มตลอดเวลานะ เหมือนมันเตือนผมว่าเจ้าเต่าเนี่ยมันอยู่นี่หรือเปล่า เจอจนได้แล้วพี่นะ เกือบกลับไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ เกือบกลับไปแล้วจริงๆไหนยังอยู่ดีหรือเปล่า อ๋อ ดุหรือเปล่าวะเนี่ย จำผมได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ดิ เดี๋ยวตัวก็แบบเท่าเดิมนะพี่เพราะเต่ามันตัวช้า เต่าแบบ ไม่รู้ว่าพี่แบบดูหวยกันยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะมันมาให้หวยผมหรือว่าอะไรนะแต่คือผมดูหวยไม่เป็นนะผมไม่เคยแทงด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวผมเอาเต่าเข้ากระเป๋าก่อนแล้วกันนะพี่นะแล้วก็จะ go to กลับกันเลยดีกว่าเพราะว่า ฟ้ามันครึมๆหน่อยๆเหมือนเดิมนะพี่นะโอเคเดี๋ยวเราเอาเต่าเข้ากระเป๋ากันดีกว่า ไป เราก็จะ เอาเต่าเนี่ยเข้ากระเป๋าก่อนนะ ก็ อุ้ยมดเยอะ เราก็จะรีบกลับบ้านกันคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยแล้วกันนะพี่นะ กลับก็เอาเจ้านี่คุมก่อนแล้วกัน คือกางเกงกางเกงแบบไอ้นั้นนะ ผมเอาเผื่อไว้นะเพราะกางเกงนี้มันไม่ได้ใช้นะ กางเกงแบบกางเกงไม่ได้ใช้จากที่บ้านนะผม หัวมันอยู่นี่นะพี่นะ ดูดิ ถ้าผมเลี้ยงแบบจนสักยี่สิบปีมันจะตัวเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะพี่นะ ก็ อุ้ยฝนมาแล้วนะพี่ ฝนมาแล้ว เรารีบกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตรงใกล้รถดีกว่าพี่ รถเยอะมาก อันนี้ก็เก็บไว้นี่ก่อน ฝนมันมาแล้วนะครับพี่ นี่พี่ไอ้ก้อนเนี่ยที่มันเตือนผมตลอดนะพี่ ผมเหยียดซ้ายขวาขวา ผมจะล้มตลอดเวลาเลย ตอนนี้ก็ ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วพี่นะ เรามาเอาเราได้เจ้าเต่า กลับมาละ เดี๋ยวแต่ต้อง เดินทางกลับไปข้างล่างนะพี่นะ ดูฝนตกละ ข้างนู้นก็ทึบเลย เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ไปดูฝั่งนู้นนะพี่นะ เนี่ยพี่ฝั่งนู้นก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยละ เหมือนมันจะมาเรื่อยๆนะ ฝั่งผมนี่ก็ถ้าจะตกแรงก็คงอีกสักพักอ่ะ ก็ ต้องรีบกันหน่อย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าเต่านี่มัน กินอะไรเป็นอาหารนะพี่นะ ฝนก็ เริ่มมาเรื่อยๆเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าเต่านั้นมันกินอะไรเป็นอาหารเหมือนกัน ผักบุ้งหรือว่าอะไรไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอ รีบเดินทางกันอีกทีนะพี่นะเดี๋ยวไปเจอกันตรง ข้างล่างเลยแล้วกันนะตรงใกล้ๆรถอะพี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอาการมาด้วยว่าเป็นไงบ้างนะ ไปไปครับผม พี่เมื่อกี้นี้เนี่ยผมลงจากเขาเนี่ย ผมได้ยินเสียงมีคนตามผมมานะ ไม่รู้ว่า เป็นไอ้เจ้ามืดหรือว่าใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะผมว่าเจ้ามืดน่าจะไปไกลแล้วแหละ คือเมื่อกี้นี้มีคนเหมือน มีคนผลักหินลงมานะพี่นะตรงหน้าผาที่ผมเดินอ่ะ เหมือนแบบเหมือนมีคนผลักหินลงมาแล้วคือดังมากเลยหินมันกระทบกับหินเป็นหน้าผาดัง ตุบตับตับดังมากเลย อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนว่าจะมีใครตามผมมาหรือเปล่า เจ้าของเต่าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่น่าใช่นะผมว่า ถ้าเจ้าของเต่าเนี่ยมันน่าจะเป็นในเจ้ามืดนะแต่อันนี้นี่ ไม่ถ้าเป็นเจ้าของเต่าคือมันน่าจะต้องอยู่กับเต่าแหละผมว่าแต่นี่คือไม่ใช่นะ ก็คือเมื่อกี้ที่ผมตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย มันมีคนเฟี้ยงอะไรมาหาผมนั่นแหละ ผมรีบอัดวิดีโอไว้ก่อนเลยเก็บหลักเก็บเก็บไว้ หลักฐานนะเผื่อมีคนวิ่งออกมานะ นี่ผมจี้กล้องไว้เนี่ยคือแบบไม่ใช่อะไรนะผมกลัวแบบ ผมจะได้เก็บหลักฐานได้เผื่อแบบมีถ่ายติดอะไรพวกนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อาจจะเป็นคนที่จ้องจะจับเต่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะพี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอตรงรถเลยดีกว่านะพี่นะอีกไกลอยู่พอสมควรเพราะว่าฝนดูดิ ได้ยินเสียงฝนตกกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ โอเคเราเริ่มเดินทางกันไปต่อเลยดีกว่าไป โอเคนะครับพี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมาถึงถนนถนนหลักแล้วนะพี่นะก็เดินลงมาจากป่านี่เลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเช็คดูเจ้าเต่าน้อยของเราสักหน่อยนะพี่ โอเคครับพี่เดี๋ยวเรามาเช็คดูเจ้าเต่าหน่อยสักหน่อยนะเมื่อกี้ผมวิ่งมาแบบรีบเลยด้วย มันเกิดอาการเยี่ยวแตกขี้แตกหรือเปล่า ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ เต่านะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะพี่นะว่า ผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าแบบ เป็นสัตว์คุ้มครองก็จะปล่อยกลับไปเหมือนเดิมนะ จะกลับไปปล่อยไว้ที่เดิมนะ นี่พี่ เอ เอ ชื่อชื่อเจ้าหกนะผมตั้งไว้ก่อนเลยชื่อเจ้าหก แต่ประเด็นคือเมื่อกี้เนี้ยมันมีอยู่ อะไรอย่างหนึ่งนะพี่นะเหมือนจะตามผมมาด้วยแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าอะไร คือมันเหมือนว่ามันจะเฟี้ยงหินก้อนใหญ่มากเลยนะ ตามลงมาเพราะผมลงอยู่ใต้หน้าผาแล้วไง คือมันก็ตามผมมาน่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันกันว่ามันเป็นใครมันใช่คนหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้อง รอดูกันที ดีนะวิ่งกลับมาแบบรวดเดียวกลับมาถึงนี่เลยนะพี่นะ ก็ แต่เราเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปหาแบบไอ้นั้นให้ ที่อยู่ให้กับเจ้าเต่ากันนะพี่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปให้ไปหาที่อยู่นะน่าจะต้อง เป็นโอ่งนะพี่นะให้มันอยู่ในโอ่งนะ คือแถวบ้านผมเนี่ยก็ สุนัขหรือว่าหมาเนี่ยเยอะมากเหมือนกันก็ ถ้าไม่เก็บไว้ในโอ่งนะมันอาจจะโดนแบบรุมกัดได้นะพี่นะก็ โอเคแต่ถ้ามันอยู่ไม่ได้จริงๆก็คงต้องเอามาปล่อยไว้ที่เดิมนะพี่นะก็ลองเอามาเลี้ยงดูพี่โอเค ก็คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้กันนะพี่นะ ก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็คนละหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะพี่ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเลยครับ